มาครับพี่น้องมื้อนี้ ผัดกะเพราร่วมพี่น้อง มีหอดตำกล้วยด้วยครับมื้อนี้ โอ้ ที่ขาดบ่ได้คักๆแน่ๆก็คือตำบักหุ่งของเฮาครับพี่น้องมีข้าวปุ้นพร้อมมาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนค่ะมาพอกันทิพย์แล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ
ครับผม
มาพี่น้องคะมื้อนี้อาจสิตั้งกล่องแบบตำในเล็กน้อยเด้อค่ะ เฮากินข้าวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องคะอยากคิดอยากตำบักกล้วย
ตำบักกล้วย
อันนี้ก็ของ
เอา
แม่บ้านไฮโซนะคะ เห็นไหมคะแม่บ้านไฮโซ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
<laughs> มันวงมันค่อนข้างที่จะแคบในเล็กน้อยพี่น้องคะมา
ครับผม
กล้วยจ้า
กินกัน
เอากล่องก่อน
อ่ะ
ตองเฮ็ดหยัง
เอา อยากกินหยังไม่แม่
อันนี้หนูลิน อันนี้หนูลินก็มานะคะ วันนี้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ
ยังอีก
อย่างนั้นก็ตื่นติ
ต้องตาบ่อันนั้นนี่ล่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เออสวัสดี
เฮียหลีมาแล้วครับผม
เอ้าคือจึงถึงมาตบได้บัดนี้
เอาอีหยังคือหยัง
ถึงก็คือลุกเร็วแถวนี้เอาก็ต้องลุกเร็วแถวน้องก็กูแล้วมันนายนักร้องกูเด้ มาพี่น้องคะกินน้ำกันเบาๆไรอย่างฮะตรวจนะคะ
กินด้วยค่ะพี่
สวัสดีวันแม่นะคะ วันนี้
กินก๋วยเตี๋ยว
เออคุยเลยลูกคุยเลย
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
ก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่น
มานั่งนั่น ก๋วยเตี๋ยว
ได้เพื่อน
อืม
อืม อืม
แซ่บ
ครับ
อือหือ
อร่อยมากเลย
ทำไม
เอาอีหยังวะ
ไม่กินโดนแล้วพี่น้อง
ไม่เจอกันนาน
อืม
เสียบดูดิ
อร่อย
อืมอืมอร่อยอร่อยค่ะอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
หนูลินกินอะไรเนี่ยกินขนมใช่ไหมคะ
เสร็จเลย
ขนมของเด็กนะคะหนูลินขนมของเด็ก
ตกครับตก
เป็นตำมะกล้วยของคุณแม่หน้าบ้าน
อืม
แซ่บอยู่เด้อแม่
อยู่ย่ายอันเขากระตักเอาเลย อืม
อืม
เฮียใส่หัวลูก
อีหยังน่ะตำยังน่ะ
บ่ครับ
ฮะ
<laughs> ตำกล้วย
ปัด
เอาแม่ มานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเมียนถ้วยเด้อเจ้า
มาล้างถ้วย
อืมแบบ
เห็นว่า
เออ
จ้าจ้า
มาหายายมา
ว่าอยาก
สบาย
ให้กับเขาว่าพี่น้อง
นั่งกับยายครับ
นั่งก็อยากเดียวเห็นบ่ล่ะแล้วบ่เห็น มานั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย
แม่เข้ามานั่ง
อุ้มอุ้มน้อง
ว่ากินแบบ
ตรงนี้ไง
เอาจานนี้ไปเยอะนี่
เป็นยังของ
เอาพันทะเลสองมา
ก็
โอ้บอก
ภาษาที่รวม
เอาทะเลสองกะเพราทะเลรวมหนึ่งแล้วก็ตำป่าหนึ่ง
มาพี่น้องมา ผมรอบที่สองไม่กินข้าวเนี่ยเมื่อเช้ากินข้าวพัดไป
คนมานั่งทางนี้
ประมาณ ยุบหนึ่ง
นะขอพัดสองเลยเนาะ
จ้ะ สอง ไปหาแม่ จะได้เห็นกล้อง
กินไหม
มันนั่งกับเมียยักเทือหนึ่ง ออกกล่อง
เลยอยากหัว
ไม่เอา
ไม่อาจจะมาถึง ซ่อมรถ
ไปหาพี่แหลกจีเลย ไปกลับรถอยู่อู่ <laughs> ลืมข้าวอะ
เชิญ
จำ
ไป
ใจห่วงแต่น้ำมันรถนะ
ยา
ปตีใส่เป้ามือเจ้า ดู กินกับผู้เดียว
ต้องเข้าแล้วล่ะเป้าหือนี่
อืม ตอนนี้
เพื่อเขา
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
นัดน้อย
หนวด
บ่น้อยนะจ๊ะ
เออ
ว่ามาได้จ้ะ
ครับ
กำลังสิใหญ่ เป็นยังไงยาย
อร่อย
เหตุการณ์เลย
ทำอะไร
ยันได้ตั้งเบิดมืออยู่ข้าเขาเนี่ยตั้งย่ามใดลูกค้ามึง ในการพี่น้อง มันเป็นสูตรทางร้าน
กับหนึ่งนอนสิ สองเอียง
สองไปข้างนอก ได้ยินเสียงป่าบ่พี่น้อง มืดมากนะคุณ ในการครับบรรยากาศ
เที่ยวรังมาทางเดินใจอยู่บ่ซอ
อีกทิศเขาอีก
กิน
ว่าจะเป็นตัวหูจัก
เอาโอ้ลืมลืมลืม กินกินกินเบิ่ง ว่าบ่ได้กินโดนเลยตำกล้วยนี่
เก่ากับบ้าไปเราได้หนึ่ง เก่าก็หาเร็วกว่านี้
ผู้ใดอ่ะ
ย่างอีก
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ส่วน
อืม น้องฝันแย่พร้อมเลย
โอ้กะปิก็ยังกินได้หลายคือเก่าอะ โอ้มันนี่ใส่พลังงานหลาย
เฮ็ดหยัง
ฝนมีด ตัดกวนบักพริก
อืม
ซอยบักหอย ขอบคุณติดปากพี่น้อง แล้วเพื่อนมากินแซ่บ
จ้าหัวกันเลย จ้า จ้า
อร่อย
จ้าหัว
อร่อย
มาแล้วบ่
เอาเต้าหู้เขาไปใส่บ่เนี่ยเอา
หน้ากระเป๋าคือกัน
กินข้าวปุ้น กับน้ำปลากับน้ำปลาแดกพี่น้อง
เสียไปนะ
เอากันปะเนี่ย
เป็นของบ้านห้องคักๆล่ะ
สูตรดั้งเดิม
เออตัดกวนบักพริกมื้อเช้านี่ มือเพิ่นมาบายหางตาโอ้ยว่ามันแตนตอด ออกฮ้อนเทิงปวดปวดออกฮ้อนเนี่ย คือจั่งแตนตอดอีหลี
ของห้อง
เทิงหน้าผมกินยา ปรับฮอร์โมนแล้วก็ ใช้ครีมค่อนข้างแรงนะ หน้าบาง
ไม่ใช่เพราะ
แสบคักปวดแรงพร้อม
อร่อย
แม่ปรุงไฟระบอก
ปรุงแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
จ้า
อืมแล้วก็อุ่น
สิไปยามใดล่ะไปอั่น หาคุณ
น้อยแหละ
จักหน่อยห้วย สิบ่ได้นอนก่อนบ่
แบบ เฮ็ดหนังสือแล้วไปลูก
ไปใช่
ส่งแล้ว
บอก
ลุกขึ้นถึงเฮีย
อืม
เด็บหนึ่งเด็บหนึ่ง
บ่เอาตัวไปนั่งบ่ บ่เอาตัวไปนั่งบ่
ไปเซบุ ไปเซบุ
ไผ
ออโต้
เออ มันไปเฮ็ดงานติ
ต้องใช้ไปอู้ อ่าโตโต้ไปทำงานบอก
อืม รู้จักว่าสิได้ไปคันมานี่
อ๋อเหรอ
ยายว่าป่ะป่ะป่ะว่าซั่นบ่ไปดอกบ่ไปดอกตีนยันยายเนาะ
อืม กลับมาเดี๋ยวแล้วก็
นี่ไปเลาะสมใจเลยบัดนี้
พอมันยาได้ละซื้อนมได้ละ
อืม
ยังมาซื้อนมได้
อืมแต่สิกินอะไรนี่แต่แซ่บ
อืม เห็นอีนางทิพย์น้อยเดียวมื้อนี้พี่น้องทริปนี้
อืม
กลับมาทันบ่เนาะ
ท่าน
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบ่ เอาล่ะท่าน
ระว่างสิละมื้อเช้า
อืม
อู้สงสารอีแก่คนโอ้ยพอดีเสร็จตัวแล้วถึงว่าใส่บาตรแล้ว
เออ เรียบร้อย
โอ้โห ขอสาระ
อืม
จะหาหมอขอเอาให้
ยา
อืมเอาของตัวเองลูก ไม่ได้ อืมอืม
ไม่ได้
อืมได้
ไม่ได้ เออคุณ
อืม แม่
กูสู้หมดบ่
ถูกต้อง
คือลูกโดดวะ ผัดกะเพรา
คือดับคือยัง
หลังยังคัก
ไม่เอา จับดึงจับดึงจับดึงจับ นั่งโอเคจับติดดู เมื่อวาน อิงเอาลูกมาจำจำจำ จำเป็น
เฮ็ด
จิ้มปาก เฮ็ดเลย
น้ำก่อนเลย
เรียนพวกเดียว
เนี่ยพวกบัก
เรียนพวก
มันจุกแล้วแล้วกระมังเกลือก่อน
อืม
หัวก็ถึงใจมือนี่
มันมีมากเดี๋ยวมันเฮ็ดขึ้นใหม่หมด ไก่ก็ยังหัวกวนเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจับ
คือลูกโดด ตำกล้วยคักมัน กินจังไหนมันวะ
ยาลิน
ไม่ได้ลูกไม่ได้
มันคนละโต๊ะ เฮ้ย
ตัวเดียวกัน
มา คนละกิจกรรม อ่ะปลาหมึกลูกปลาหมึกอ่ะอาม อ่ะ
ไม่ทำไหมเนี่ย
อามอร่อยไหม อร่อยเลย
พารวยมาแล้ว
อืม
พารวย ไม่รวยก็เสีย พารวย
แล้วก็ตำป่าหนึ่งใช่ไหม
เอ้ยมันมีคือบ่ได้มานั่งอะไร
เออมันเป็นยังหรอก
พี่กับคุยแค่นตัว
ยังบ้าเหรอ พี่น้องอย่าเบื่อหน้าผมเด้อพี่น้อง
ได้เหนียวชิ
เนี่ยผมก็ยากจังหน่อยตั้งพระเขาแม่นเลยครับ
ไม่ได้ตั้งข้าวเขา ข้าวเขาไร
อืม คันสิบ่ทายต่อเนื่องก็ มันสิเคิกกินนะนะพี่น้อง เลยต้องขออนุญาตบาดคำ ถึงที่เพจหนาที่
เอาเรื่องกัน
ฟังเสียงจอแจจอแจไปนำนี่ล่ะ ตำกล้วยแซ่บ
ใส่ ตับใส่ดักก็จ๊อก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 ไปนำ เหนียว พารวย
นี่เด้อ ปลาแดกกระสด
คนอยู่เจ๊ ยา
ยา ใส่ตีนมากๆสูงเลย เด็บเก่งเด็บเด็บเก่งเด็บก่อน
อร่อยอร่อย
ยังฝนตกพี่น้อง
เขาชอบเลยแบบ
อืม อืม อืม
สังกะสีหม่องนี้มันบ่ได้ใส่อันซีอูโฟมมันเลยมีเสียง ถ้ากินเนื้อหม่องอื่นอาจจะเงียบกว่านี้อยู่ครับอันนี้ขออนุญาตห้องใส่กล่องจักหน่อย
บรรยากาศ
บรรยากาศบ่น่าเปิดร้านนะ อยากจะปิดร้านนอนนะ
อืม
สุดยอดเลยนะ เอา ก็ไม่ตกแห้งไปกว่านี้พี่น้องยังอยู่บ่ได้ยินกัน ขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ของเราด้วยครับเด้อคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย